คนสามแบบนะคะที่มักจะคบกับใครได้ไม่นาน เพราะว่าคนเหล่านั้นมักจะถอยห่างหรือว่าตีตัวออกห่างนั่นเองค่ะ เรามาดูเนาะว่าเราเป็นคนสามประเภทนี้หรือสามแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นต้องรีบแก้ด่วนนะคะ ข้อแรกเลย เอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป มากจนเกินไปจนคนทนไหวอะคุณเข้าใจไหม คือมันเกิน limit ที่มนุษย์ด้วยกันจะทนไหวนะมากระดับนั้นเลยนะคะ แล้วก็นะคะ มักจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นต้องการ ฉันอยากให้เธอทำให้ฉันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นเลยเนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สองค่ะ มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อชีวิต คนแบบนี้น่ากลัวมากนะคะ การมองโลกของเขาทั้งหมดเลยคือเป็นด้านลบ คุยกับเขาเนี่ยแทบไม่มีด้านดีเลย ทุกอย่างเป็นเรื่องลบ แล้วที่สำคัญคือนอกจากลบแล้วไม่พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขขึ้นมา ไม่เรียนรู้ว่าเอ้ยในสิ่งที่ฉันมองหรืออะไรเงี้ยมันใช่ไหม ยืนกระต่ายขาเดียว แล้วมองทุกอย่างเป็นลบหมดเลยนะคะ อันเนี้ยคือน่ากลัวมากๆ เพราะว่าอะไร พอเราสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะปิดกั้นโอกาส อนาคตที่ดีก็จะไม่มาหา รวมถึงในเรื่องเงินก็จะไม่เข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าเรามองทุกอย่างเป็นเรื่องที่ลบหรือ เนกาทีฟ ไปหมดเลย สเต็ปถัดไปข้อที่สามค่ะ ติดอยู่กับอดีต คนที่ติดอยู่กับอดีตนะคะ ก็คือว่าเอาชีวิตปัจจุบันไปกองไว้กับอดีตที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่น เราอยู่ณปัจจุบันเนี้ย แต่เอาความคิดเนี่ยไปคิดในเรื่องอดีตที่ผ่านมา คิดวนซ้ำๆย้ำๆเรื่อยๆกับอดีตที่มันแย่ เวลาคนเราคิดถึงอดีต คนเราจะคิดเรื่องอะไรรู้ไหมคะ คิดเรื่องที่มันแย่ มันทำลายความรู้สึก เรื่องที่ชวนให้รู้สึกโกรธ เรื่องที่ชวนให้รู้สึกไม่สบายใจ เรื่องที่ชวนให้รู้สึกโมโห มันจะคิดแต่ในเรื่องเนี้ย เรื่องดีๆไม่ค่อยคิดนะคะ ทีนี้พอเราเอาปัจจุบันเราไปคิดอยู่กับอดีต เท่ากับว่าเราเอาจิตของเราเนี่ยไปสั่งในอดีตให้มากองในปัจจุบัน จึงทำให้คนเหล่านี้ค่ะ ทุกข์อยู่กับอดีต จมอยู่กับอดีตที่ผ่านมา มันจึงมองไม่เห็นทุกอย่าง หรืออนาคตที่จะเกิดขึ้นเลย มัวแต่ติดอยู่กับอดีต ใครได้เข้ามาคุยหรือได้มาคบนะคะ ถ้าสมมติเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ คบกับคนปัจจุบันแต่ยังคิดถึงแฟนเก่าอย่างเงี้ย คุณคิดว่าคนปัจจุบันจะอยู่กับคุณไหม คำตอบคือไม่ เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย เธออะมาคบกับฉันแล้วเธอยังไปคิดถึงแฟนเก่าในอดีตที่เคยทำร้ายเธอ เขาก็คงจะไม่ทนอยู่กับคุณ โอเคไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ